แม่ฉันมาละ จะทำอะไรก็รีบทำเข้าสิ
ให้ทำอะไรอ่ะ
คุณทิตาใจเย็นๆนะคะ คุณทิตาใจเย็นก่อน คุณทิตาใจเย็นๆค่ะ
ยายกัน แม่มาที่นี่ได้ไงคะ
ก็เลขาของแกเป็นคนพาฉันมา
พิมพ์ ฉันเคยบอกเธอแล้วใช่ไหมว่าอย่าบอกเรื่องนี้ให้แม่ฉันรู้อ่ะ
คือพิมพ์
หยุด ผู้หญิงคนนี้น่ะเหรอ ที่แกจะแต่งงานด้วย
พิมพ์ เธอก็เอาเรื่องนี้ไปบอกแม่ฉันด้วยเหรอ
ค่ะ
พี่กันคะ
ฟอง
ฟองรู้แล้วค่ะว่าจะต้องทำยังไงให้แม่ยกเลิกงานแต่งของพี่กับไอ้คนเพชรนั่นนะคะ
ยังไง
พี่กันต้องแต่งงานกับเจนนี่
มันจะเป็นไปได้ยังไง ในเมื่อแม่จะให้พี่แต่งกับไอ้คุณเพชรนั่นเร็วๆเนี้ย
งั้นพี่กันลองฟังแผนของฟองดูก่อนไหมคะ
อืม
พี่กันก็รู้นี่คะว่าแม่เกลียดอะไรที่สุด
แม่เกลียดที่พี่คบผู้หญิงอะเหรอ
ถูกต้องค่ะ
แล้วแผนของเราคืออะไรอะ
เจนนี่คือแผนของเราค่ะ
เจนนี่อะเหรอ
ค่ะ
พี่ว่าเดี๋ยวเจนนี่มาเกี่ยวเลยดีกว่า เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่
นี่พี่กันไม่สนใจเจนนี่แล้วเหรอคะ
เขาต่างหากล่ะที่ไม่สนใจพี่อะ
แล้วถ้าฟองจะบอกว่าเขาตกลงคบกับพี่ล่ะคะ
นี่แกไปคุยกับเขามาเหรอ เขาพูดจริงๆเหรอ นี่พี่ต้องทำไงต่อ
พี่กันต้องทำให้แม่เห็นค่ะว่าพี่กันกำลังคบกับเจนนี่อยู่จริงๆ
แล้วแม่จะเห็นได้ไง
คุณกันไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เรื่องเนี้ย พิมพ์จัดการให้เอง พรุ่งนี้คุณกันเตรียมตัวงานเข้าได้เลยค่ะ
ก็เอาสิ แต่ต้องรีบหน่อยนะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย ลูกก็ต้องเข้าพิธีแต่งงานกับคุณเพชรเขาแล้ว
แต่หนูมีแฟนแล้วนะคะ แม่ก็ยังจะให้หนูแต่งงานกับผู้ชายคนนั้นอีกเหรอคะ
ไม่ว่าลูกจะมีแฟนสักกี่คน ยังไง ลูกก็ต้องแต่งงานกับคุณเพชรเขาอยู่ดีฉันจะกลับละไปส่งฉันด้วย
ค่ะคุณทิตา พิมพ์ขอตัวกลับก่อนนะคะ
ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวฉันจะดูแลคุณกันให้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เอ้า เมื่อกี้ยังนั่งร้องไห้อยู่เลย หลับไปซะละ ทำไมคุณถึงน่าสงสารขนาดนี้เนี่ย หนาวเหรอคุณ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ก็นึกว่าใคร ที่แท้ก็ใบปอเพื่อนรักนี่เอง
นี่แกอยู่กับ Jenny เหรอ
อืม
งั้นฉันขอสาย Jenny หน่อย
Jenny เขาหลับอยู่อ่ะ แกมีอะไรก็ฝากฉันบอกได้นะ
พอดีมันเป็นเรื่องส่วนตัว เอาไว้โทรหาใหม่ดีกว่า
อืม
นี่คุณยุ่งอะไรกับโทรศัพท์ฉันอะ
ไหนบอกว่าเลิกกันแล้วไง
คุณหมายถึงอะไร
ก็แฟนเก่าเธอไง ทำไมยังเมมชื่อว่าที่รักอยู่ล่ะ หึ นี่เธอยังไม่ลืมเขาใช่ไหม
ใครบอกคุณ
ก็นี่ไง
ที่ฉันยังเมมเบอร์เขาไว้ไม่ใช่เพราะว่ายังรัก ฉันแค่ยังไม่ได้ลบ
ก็ลบซะสิ นี่แกไปหาเขาทำไม
เปิดตาได้หรือยังเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
คิดถึงแฟนเก่า ไม่ได้หรอ สอบทีไรแกก็ได้ที่หนึ่งตลอด ส่วนเรา ก็ได้ที่สองรองจากแกทุกที
มาขอบจงขอบใจอะไรปะขึ้นห้องกัน
พี่ปอจะทำอะไรอ่ะ